สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หมอชิด เรากำลังรอรถทัวร์
ไม่หมอชิดรักษาอะไร รักษาหิต รักษาหิต
รักษาหิตใช่ไหม เป็นหิตตรงไหนนะ เอ๊ะ นี่เราอยู่ที่
จะไปไหนจะไปไหน
เรากำลังนี่จะไปหนองคายไปบ้านไออิงก่อนคืนนี้นอนบ้านไออิงแต่ไม่รู้ถึงกี่โมงอ่ะ
ทำอะไร
ไปนอน
นอนแล้วก็
พรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้เช้าไปลาว แล้วก็ไปนี่วังเวียง แล้วก็มันจะเวียนหัวนะ ผมต้องเวียน ไม่มีสาระพอ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่บนรถทัวร์นะครับอยู่ของชาญชัย ชาญทัวร์ใช่ไหม แนะนำครับราคาจาก กรุงเทพไปหนองคาย สี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาท เป็นที่นั่งที่แบบโอเคมี มีทีวี มีเพลงให้ฟัง มีอะไรให้ฟังพร้อมครับสบายมีปลั๊กให้ด้วยครับ ก็ นี่เขาไม่ได้จ้างผมมารีวิวนะผมแบบบอกเฉยๆว่ามันดีจริง ครับ
นะ ถ่ายอ่ะ
วิ่งเหม่งขึ้นเลยวะขึ้นแล้ว ถ่ายแล้ว
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถจะไป ตม เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งลาว แล้ววันนี้เราจะไป
เก็บไว้นะค่าตุ๊กๆเลยเนี่ยห้าบาท
แล้วเจอกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าสู่ประเทศลาวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตก เฮ้ตมเฮ้ นี่ครับเรากำลังเดินทางไปตมครับดูดู กล้องแพนด้วยครับแพนนู้นแพนดิ แพนไปดิ
เออ
แพนด้วย ตัดต่อไปเลย ครับเราตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าสู่ ตมของจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งอยู่ ใกล้กับตะเข็บชายแดนของประเทศลาวนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางสู่เวียงจันทร์นะครับโดยรถบัส ของ ประเทศไทยประเทศลาววะ
ไทย
ประเทศไทยนะครับผม เราก็จะมีเพื่อนนะครับ จาก อยุธยานะครับแล้วก็จากสุราษฎร์นะครับมานะครับสมูตูนะครับตอนนี้มูตูกดตังค์อยู่นะครับ น่าจะกดไปสักแปดแสนนะครับ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ เราติดตามชมได้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
นี้เราก็
ยัง
ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามไปฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้เราข้ามมาแล้วใช่เราข้ามมาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะแลกเงินนะครับ
ไปแลก
เพื่อจะไปซื้อของที่ลาวนะครับ วันนี้มึงจิ๋วจะไปซื้อรองเท้า ใช่ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับ บนรถตู้นะครับ ตอนนี้เราขึ้นรถตู้ครับ เพื่อจะไปวังเวียง
ครับ
ครับเราก็จะออกจากร้านแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าสู่วังเวียงนะครับผม เราจะไปแพะเราไปแพะจะไปแวะ อะไรนะเจลเวอรี่ก่อน แล้วก็สมุนไพร
สวนสมุนไพร
สวนสมุนไพรนะครับสักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็ไปเซ็นเฉยๆนะครับ เพราะว่ารถอยู่สมาคม แล้วก็เราก็จะไปวังเวียงเลยครับผม โอเคครับ เจอกัน
Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah, I'm the one early morning in the dawn.
เอาเลยครับมันครีมที่เขาให้ลองนะครับครีมทำให้หน้าขาวนะครับเราก็ลองทามือถ้ามือขาวซื้อกลับ
เข้าเข้าเข้าหมดลูก
อันนี้จะเป็นกลางวันที่ให้ลองเนี่ย
ตอแหลมาก
ชนิดเออชาหวานไอชนิดเออชาหวานคือมันเป็นไอ้
เอาถ้าถ้าไม่
เป็นเครื่องดื่มเหรอ
ไม่ไม่สีเดียวต้องเป็นยารักษาโรคเกาต์ให้ดีกว่า
อ๋อโรคเกาต์เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปวังเวียง
วังเวียงใช่วังเวียงถูกแล้ว
มีอะไรวังเวียงมีอะไรครับ
ไม่รู้
เท่าที่ศึกษามาวังเวียงคืออะไร
คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของ
แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของลาว
นะครับ
เป็นเหมือนเมืองหนึ่งของลาว
ใช่ครับ
ซีนเป็น unseen
เหมือนกับเอ่อถ้าเปรียบกับประเทศไทยก็เหมือนกับเอ่อมรกตอะไรนะสระมรกตของประเทศไทยกระบี่
อ่าประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับ
จะมีน้ำตก
ใช่มีน้ำตก
มีเหมือนล่องแก่ง
มีล่องแก่งด้วยเหรอ
มีล่องแก่ง
โอ้ยแล้วถ้าล่อง
เฮ้ยคุยอะไรกันวะ
เราจะไปไหนกันบ้างเนี่ย
ฮะ
วังวังเวียงไง
วังเวียงไง
ไม่ไปไหนบ้าง
ถ้ำถ้
ถ้ำถ้ำนะครับ
ำถ้ำมอง
ตลกอ่ะ
อ่ะเปิดแล้ว
นี่เราจะสอนภาษาลาว
เอาภาษาลาววันละคำจากบางอีมนะครับบางอีมแนะนำภาษาลาวหน่อย
นี่ภาษาคำแรกเรา
เสนอคำว่า
คำว่าฮะ
แบนแอดแด
แบนแอดแดดนะครับ
ไม่รู้จัก
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
คือหน้าอกไม่มี
แบนแต่แต่
นี่เราจะสอนภาษาลาวพื้นฐานนะครับเป็นคำทักทายนะครับ
ครับ
คำว่าสวัสดีภาษาลาวบอกว่าสำบายดี
สบายดีบอ
สำบายดี แต่ถ้าเป็นลาวใต้เรียกว่าสำบายดีนี่
ถ้าลาวเหนือครับ
สำบายดีเจ้า
ถ้ามา
พอเถอะพอพอพอ ฮะ
อ่ะแล้ว
เอาตอนนี้เรา มาถึงแล้ววังเวียง เวลาประมาณกี่โมงละตอนนี้
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งสามโมงเย็น อากาศตอนนี้ก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ตอนนี้เราอยู่ ริมแม่น้ำซอง
ซองคือมิน
ซองเฉยๆเลย
อ๋อซอง
ที่วังเวียง ประเทศลาวนะตอนนี้เราก็มีเช่าบ้านหลังนึงอยู่กันสิบคน ก็เลยต้องเช่าบ้านไปเลยเพราะคนมันเยอะ วันนี้มีแดดนิดๆแต่ว่าไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ก็
ก็
ต้องไปหาเช่ารถก่อน เพราะเพราะว่าสถานที่เที่ยวมันค่อนข้างจะไกลจากตรงนี้ถ้าเดินไปคงจะไม่ไหว
เอาหน้าขยานไปเนี่ย
ตอนนี้ก็ส่งไปแล้วส่งส่งคนไปหารถแล้ว อีกสักครู่หนึ่งจะคงจะได้คำตอบมาว่ามีหรือไม่มี แล้วก็เราก็จะไปเที่ยวกันแต่ยังไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนเนี่ย
ครับดูลองดูบรรยากาศรอบ
ๆดูบรรยากาศรอบๆแล้วกัน
อธิบายไปด้วยอธิบายไปด้วย นี่ก็คือแม่น้
ซอง
ซองอึนซองเฉยๆอ่ะๆนี่นี่มีเรือมีเรือด้วย
ซองย่อย นี่ก็มีบริการเรือหางยาว
เรือหางสั้นไม่น่ามี
ไม่น่ามี
มีหางยาวอย่างเดียว อันนี้มีเรือคาอะไรเนี่ยคารู
คันนูคันนู
อ๋อคันนู
น้ำตื้นมากเลย
น้ำน้ำน้ำตื้นน้ำตื้นนะแต่น้ำใสนะนี่ก็เป็นบริเวณแบบนั่งชิลนะ
น้ำมิดหัว
หัวหัวเลย
หัวนิ้วโป้งอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบบรรยากาศนั่งชิลนะครับนี่นี่เดี๋ยวที่พักเลยซูมที่พักให้ดูโอ้แสง นี่ที่พักที่พักเรานะครับ
บรรยากาศริมนี้ก็เหมือนพวกกาญจนบุรีบ้านเรา มีกินริมน้ำ
โอ้หน้าบาร์นู้นน่าโดนมากเลย โอเค bye bye โอ้ย bye bye ไปแล้วครับ
เฮ้ยมันมีร้านอะไรตรงไหนนะ
ตอนนี้เรา เข้าที่พักเราแล้วนะ
ตรงไหนฝั่งนู้นเหรอที่เดิมอ่ะ
วันนี้เรายังไม่ได้ไปไหนมามาก แค่เข้าไปตัวเมืองวังเวียงแล้วก็หาอะไรกินเมื่อกี้ เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนกัน
ไม่นอนไม่นอน
ว่าจะไม่นอนดูบอล
คุยกับใคร
นี่ไง วิดีโอ เหยียบมันหน่อยสิใกล้ไป
มืดอ่ะ
ไม่มืดจะว่าคุยสิ
คุยกับใคร
คุยกับคุยกับตัวกล้องไง
สวัสดี
มองกล้องดิมอง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผมชื่อฟุกนะครับ
โอ้ยาวไป
ฟุกอะไรเอ่ย
ยาวไป
ฟุกกะลอนจะฟุกกะลอนนะ
ฟุกกะลอนเนี่ย
นี่อะไร กราบเรียนสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็ได้เวลา ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มได้แล้วนะใช่ไหม
ยังดิ
จากที่เรา
เราดูเดอะแมสเนี่ยเราดูเดอะแมส
ไปเดินไปเดินดูที่บริเวณ
ไปกินนี่มา กินอะไรมาวันนี้
ไปเดินกินอะไรไปเดินเดิน
เดี๋ยวเข้าในเมืองมา
เข้าในเมืองมาครับเรา เราก็เจอกับสาวๆสวยๆแต่แต่ผมอ่ะไม่มองครับ
ไม่มองสาว
โอ้โหยังไม่นัดก่อนเลยสัตว์ ผมผมก็เดินเดินก้มหน้าอย่างเดียวเลยครับก็เห็นเพื่อนเพื่อนมันมองกันก็
มองสาว
อยากอยากก็จะเตือนนะครับแต่
ถอยรีตัวดิ
โอ้โห ข้างนอกเลยเพื่อน ก็เดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วนะครับพรุ่งนี้เราก็จะไปน้ำตก ก็ติดตามชม
พรุ่งนี้จะไปไหน
น้ำตก
บูลากูน
บูลากูนนะครับเออไม่รู้กัน
แค่นี้แหละ
บ๊ายบายเจอกัน
Good night
บ๊ายบาย
And when she on the molly, she a zombie. She think we Clyde and Bonnie, but it's more like Whitney Bobby, God forgive me. Don't you ever finesse and I'm a legend. Straight up out the crescent, fly your bait down for the essence. For the record, I know Khaled when that ball was spinning records. Move like game winning record. I'm just flexing on my essence.
Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the only one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the only one.
Another one.
Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one.
มีวันที่เยอะๆจริงๆมากเลยที่แบบให้มาก่อนทัวร์เกาหลีหรือว่า อะไรแบบมาช่วงแบบที่เกาหลีเยอะเพราะว่า
อะไรก็ไม่รู้
มันมันนัวฮะแล้วแบบพูดไม่รู้เรื่องอังกฤษลำไยลิ้นจี่เงาะลองกองมากเลย
อะไรวะ
แล้วอังกฤษเขาก็พูดไม่ค่อยได้ไงแล้วแบบ เอ๊ะมันนี่มันนี่อะไรเฮียอะไรไม่รู้ลงกันนะนี่อย่างเงี้ยไอสัตว์มวยเฮียพอ
ห้าสิบบาท แต่ทั้งหมื่น
ร้อยแบงค์หมื่นมีก็จ่าย
เหลือสองหมื่น เออเขาก็ทอนมาหมื่นนึง
แถมได้จะไม่ใครก็แถม ไม่
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินขึ้นถ้ำ
ถ้ำอะไร
ถ้ำมอง
จบนี่แหละ เราเป็นคนถ้ำ
Don't you ever finesse and I'm a legend.
ยาวไกล
Straight up out the crescent, fly your bait down for the essence. For the record, I know Khaled when that ball was spinning records. Move like game winning record. I'm just flexing on my
ไปไกลไหมครับไกลไหม
ไกลค่ะ I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn.
I know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one.
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังอยู่ที่ถ้ำปูคำนะครับ
ความเดินขึ้นมา ร้อยยี่สิบ เมตร
ตอนนี้ ไอ้จิ๋วจิ๋วจิ๋ววะ
ร้อยยี่สิบโมง
เราเดินเดินขึ้นมาครับบอกว่าห้านาทีครับร้อยร้อยโลแต่ตอนนี้เราเดิน
ร้อยโลอะไรเยอะไป
เอ้ยไม่ใช่
ร้อยยี่สิบโมง
ร้อยยี่สิบโมง
เท่ากับหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลได้ครับผมเมื่อกี้ขึ้นมา
ยอด
โอ้โหผมรู้สึกตอนแรกตอนแรกครึ่งครึ่งทางแล้วจะถอดใจแล้วแต่เงยหน้าขึ้นมาโอ้โห
ก็ถอดกางเกง
กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยง่ามมาง่ามเลย
ก็ลื่นไม่รู้เหยียบของใครใคร
นี่ครับลองลองลองดูบรรยากาศครับ
ใครมาใส่ไว้ไม่รู้
And everybody, oh my God. She hit me up all day, get no response. Bitch, you blow my high, that's like turning gold to bronze. Roll my eyes, and when she on the molly, she a zombie. She think we Clyde and Bonnie, but it's more like Whitney Bobby, God forgive me. Told you F and S and I'm a legend. Straight up out the crescent, fly your bait down for the essence. For the record, I know Cali when that ball was spinning records. Who like I ain't winning record, I'm just flexing on my essence. Yeah, yeah, ain't winning record, I'm just flexing on my essence. Yeah, yeah, looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn, know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. I'm sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the only one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the only one. Another one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one.
And everybody, oh my God. She hit me up all day, get no response. Bitch, you blow my high, that's like turning gold to bronze. Roll my eyes, and when she on the molly, she a zombie. She think we Clyde and Bonnie, but it's more like Whitney Bobby, God forgive me. Don't you ever finesse and I'm a legend. Straight up out the crescent, fly your bait on for the essence. For the record, I know Cali when that ball was spinning records. Move like I ain't winning record. I'm just flexing on my essence. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the only one. Ooh, eh, ooh, eh, ooh. I'm the one. Ooh, eh, ooh, I'm the only one.
Another one.
Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you.
I'm the one.
Yeah, I'm the one.
ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางกลับไปประเทศไทยนะครับ เราตอนนี้เราก็รอรถอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้วมิน
แปดโมงห้านาที
แปดโมงสิบเอ็ด
อ่ารอรอนานยัง
ก็สักพักหนึ่ง
เมื่อคืนเมื่อคืนเป็นไงบ้างเมื่อคืน
หลับสบายดี
เมื่อคืน
หลับ
เมื่อคืนได้ข่าวว่าไป
กูไม่ไปมึงไป
กู
กูหลับครับ
ไป
ผมหลับไอ้พวกนี้ก็ไปกันครับผม
ไอ้หน่อยไอ้หน่อยแอบมองอยู่
แอบมองนี่อยากไปด้วยไปไหนไม่รู้ มีผู้สาว
ผู้สาวผู้สาวผู้สาวลาวก็ถือว่าทริปนี้ก็
หมดตังค์เยอะมากเลยนะฮะ
ทริปที่เอ่อก็กลับมาก็ต้องคิดหน่อยนะว่าจะมาอีกหรือเปล่า
กูไม่คิดแล้วกูไม่มาแล้วผม
ไม่มา
มาแล้ว
ต้องต้องรอเจริญก่อนแล้วผมก็มีงานทำผมจะมาประมาณนั้นนะ
เพราะว่าค่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
พอเที่ยวญี่ปุ่นได้เลยครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ไปมา
ผมไม่ได้ไปครับให้เขาพูดต่อผมไปครับ
<laughs> โอเคครับก็ ลองเอ่อ ก็ลองดูดูกันนะครับว่า ลองตัดสินใจดูครับว่าจะมาไหมเดี๋ยว เรื่องของวิดีโอเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้นะครับรอรับชมได้ วันนี้ก็ ม้ากับลาแข่งกันอะไรที่ชนะ พูดดิ ทำไมอ่ะ เพราะว่าลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ทำไมเฮ้ยทำไมงั้นล่ะ
ขอบคุณครับ